พระพิฆเนศทันใจ พระพิฆเนศแห่งวัดศรีสุพรรณ พระองค์ประดิษฐานอยู่ข้างอุโบสถเงินหลังแรกของโลก พระองค์ถูกสร้างสำเร็จได้เพียงวันเดียว จึงได้รับสมญานามว่าพระพิฆเนศทันใจ พระองค์มีเทวลักษณะที่งดงาม และนี่เป็นหนึ่งโอกาสที่สาวกแห่งองค์พระพิฆเนศจะได้ร่วมบุญปิดทองคำเปลวแท้ให้กับพระองค์ เสริมธาตุทอง ความมั่งคั่ง มั่งมี สมบูรณ์พูนสุข ความสำเร็จสมหวังทันใจ ฉลองพระองค์ครบรอบ สิบห้า ปี ซึ่งผู้ศรัทธาสามารถร่วมบุญปิดทองคำเปลว เสริมธาตุทองได้ ตามรายการดังนี้ หนึ่ง ปิดทองสร้อยคอ หน้าหลัง ร่วมบุญ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปิดทองอาวุธวัชระ ร่วมบุญ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สาม ปิดทองบ่วงบาท ร่วมบุญ หกพัน บาท สี่ ปิดทองถ้วยขนมโมรกะแห่งความสมบูรณ์ ร่วมบุญ หกพัน บาท ห้า ปิดทองต้นแขนและกระจัง สี่ชุด ชุดละ สามพัน บาท หก ปิดทองข้อแขนและกระจัง สี่ชุด ชุดละ สามพัน บาท เจ็ด ปิดทองสร้อยสังวาล สามเส้น เส้นละ สี่พัน บาท แปด ปิดทองเครื่องประดับ ข้อเท้าและกระจัง สองชุด ชุดละ หกพัน บาท เก้า ปิดทององค์พญางู รัดพระองค์ ร่วมบุญ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สิบ ปิดทองชายผ้าประดับองค์ เก้า ผืน ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สิบเอ็ด ปิดทองหนูมุสิกะ เครื่องทรง ผู้ศรัทธาร่วมปิดทอง ชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเจ้าภาพ ห้าสิบ ชุด และผมจะทำพิธีอภิเษกถวายองค์พระพิฆเนศทันใจ ท่ามกลางแสงจันทร์ ในวันมหามงคล ขึ้น สิบห้า ค่ำ จันทร์เต็มดวง วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ขอความสำเร็จจงบังเกิดแด่ผู้ศรัทธาทุกๆท่าน กันมาดิปัปป้า โมเรีย ผม Master Best อาจารย์เบส ทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ
Moreshwara Morya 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 Ballaleshwar Morya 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 Varada Vinayaka Morya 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 Chintamani Morya.